เอาละครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม M Xcact นะครับ หลังจากที่ในคลิปที่แล้วนะครับผมได้ทำการสอนทุกคนทำ voice AI นะครับ โดยตัว voice AI เนี่ย ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูนะครับ สามารถกดคลิกปุ่ม i ที่มุมบนขวาตรงนี้ได้เลยนะครับผม กดไปดูได้เลยนะครับ ถ้ายังไม่ดู ก็คือในคลิปนั้นนะครับผมได้ทำการสอน AI ที่สามารถจับเสียงพูด แล้วแปลงให้กลายเป็นข้อความได้นะครับผม แต่ครั้งนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนจากการที่ว่าเราจะแปลงจากข้อความให้กลายเป็นเสียงนะครับผม หรือเรียกกันอีกสั้นๆว่า TextToSpeech นะครับ โดยในวันนี้นะผมจะสอนโดยใช้ Python แล้วก็ library ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า gtts ครับผม โดยตัวโค้ดจะเป็นยังไง ไปดูครับ
เอาละครับก่อนที่เราจะทำการลงมือเขียนโค้ดกันนะครับ เรามาเตรียมตัวกันก่อนดีกว่าครับผม โดยอย่างแรกนะครับให้ทุกคนทำการเปิด terminal ขึ้นมาแท็บหนึ่งก่อนนะครับผม แล้วหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการพิมพ์คำว่า pip install gtts แล้วก็ playsound นะครับผม โดยทั้งสองตัวนี้ก็คือ library ที่เราจะทำการใช้ในโปรเจกต์วันนี้ครับผม เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาลงมือโค้ดกันเลยดีกว่าครับผม อย่างแรกนะครับทำการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาก่อนไฟล์หนึ่งครับผม พอเราทำการสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ให้เราทำการ import library 3 ตัวนะครับผม ซึ่งตัวที่ผม import เข้ามาเนี่ยครับก็จะมี gtts playsound แล้วก็ os ครับผม พอเรา import มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ทำการสร้างตัวแปรขึ้นมา 3 ตัวครับผม โดยตัวแรกนะครับจะทำการเก็บในส่วนของโค้ดภาษาครับ โดยตัวโค้ดนี้นะครับก็คือเป็นตัวของภาษาที่เราจะทำการแปลงจากข้อความให้กลายเป็นเสียงครับผม โดยตัวโค้ดนะครับผมจะใส่ลิงก์ไว้ในใต้คำอธิบายใต้คลิปนี้ครับผม โดยตัวโค้ดที่ใช้นะครับเราเอาแค่ 2 หลักแรกเหมือนที่ผมไฮไลท์ไว้ให้ดูก็พอแล้วครับผม ตัวแปรถัดไปนะครับ ตัวนี้จะทำการรับข้อมูลที่เป็นข้อความจากผู้ใช้นะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเป็นข้อความที่เราจะใช้ในการแปลงเป็นเสียงนั่นเองนะครับผม และตัวที่ 3 ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะทำการเก็บชื่อไฟล์ที่ user ได้ทำการเซฟลงเครื่องนะครับผม โดยตัวนี้จะเป็นไฟล์ output ที่ทำการแปลงมาเรียบร้อยแล้วครับ เอาละครับในส่วนถัดไปตรงนี้ผมจะทำเป็น choice ให้ user เลือกว่าจะทำการเก็บไฟล์เสียงที่ทำการแปลงไว้ไหมหรือว่าจะลบทิ้งไปเลยเมื่อทำการเล่นเสร็จนะครับผม การที่เราทำแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เราประหยัดพื้นที่ในการเก็บได้มากขึ้นครับผม ไฟล์มันจะได้ไม่รกเต็มเครื่องนะฮะ เอาละครับขั้นตอนต่อไปผมจะทำการเรียกใช้ API ของ gtts นะครับ โดยการเรียกใช้ครั้งนี้นะครับผมจะทำการส่งตัวข้อความที่ต้องการจะแปลงเป็นเสียงไปด้วยครับผม โดยตรงนี้ผมไม่ได้ล็อกภาษาไว้นะครับผมก็คือถ้าสมมุติคุณใช้เป็นภาษาอังกฤษ แต่ว่าตัว text เป็นภาษาไทยเนี่ย มันก็จะออกสำเนียงเป็นอังกฤษเลยนั่นแหละครับผม ถ้าใครนึกไม่ออกนะครับว่ามันเป็นยังไงก็ให้นึกถึงมีม Google Translate นั่นแหละครับประมาณนั้นเลย
Harry Potter.
Harry Potter.
เอาละครับ หลังจากที่ผมทำการเรียกใช้ API ในการ generate เสียงออกมาแล้วเนี่ย ผมก็จะทำการ save ไฟล์ที่ถูก generate นั้นออกมาครับผม พอเราทำการ save ไฟล์ไปเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะทำการเล่นเสียงนั้นออกมาอีกครั้งนะครับ เป็นการ preview ว่าเราได้ทำการ generate เสียงสำเร็จแล้วนะครับผม แล้วหลังจากที่เราทำการเล่นเสียงเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการเช็คว่า user เนี่ยต้องการจะเก็บไฟล์นั้นไหมนะครับ ถ้าสมมุติว่าไม่เก็บเนี่ยก็จะทำการลบไฟล์นั้นทิ้งไปครับ โดยคร่าวๆโปรแกรมมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันเลยดีกว่าครับผม โดยตรงนี้นะครับผมจะลองเป็นภาษาไทยให้ดูก่อนนะครับ ส่วนข้อความตรงนี้ผมเอาเป็นคำว่าไม่เชื่อครับโม้แล้วกันนะครับ ในส่วนของชื่อไฟล์นะครับผมตั้งว่า ll แล้วกันนะครับ แล้วก็ผมจะทำการเก็บไฟล์นี้ไปด้วย มันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ
ไม่เชื่อครับโม้
Nice.
เอาละครับเป็นยังไงบ้างครับผม โดยคร่าวๆตัวโปรแกรมมันก็จะเป็นประมาณนี้เนี่ยนะครับ ก็คือเราทำการแปลงจากข้อความให้เป็นเสียงพูดนะครับ ส่วนตัวโค้ดในวันนี้นะที่ผมทำเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในลิงก์ใต้ description เหมือนเดิมนะครับผมทิ้งไว้ใน Github ให้ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าสมมติใครมีปัญหาอะไรหรือว่าเกิด ข้อผิดพลาดอะไรขึ้นก็สามารถแจ้งผมได้ในคอมเมนต์นะครับผมเดี๋ยวผมจะ รอดูตลอดนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมถ้าชอบกดไลค์ใช่อย่าลืม subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ